สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการที่จะมีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับวันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับพระปกใบมะขามเจ้าคุณผลวัดหนังครับปี 2506 เนื้อทองแดงรมดำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญยิ้มหวานหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมรุ่น100 ปีวัดสะพานสูงเนื้อผงคุกลักมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพิมพ์หลังยันสีปี 2515 เนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับเนื้อสำริดมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงปี 2504 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรุ่นเสา5ปี 2553 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับรูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนื้อทองผสมมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับรุ่นเมตตาสิบปี 2563 มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือนะครับปี 2518 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องที่ทางทีมงานพระเครื่อง3มิติของเราทำการรวบรวมข้อมูลนะครับมาทำการประมวลผลครับให้เพื่อนๆได้รู้กันว่าปัจจุบันมีการเช่าหาพระอะไรบ้างนะครับ เหมือนเดิมนะครับใครอยากทราบพระอะไรหลวงพ่ออะไรราคาประมาณการเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวทางทีมงานพระเครื่อง3มิติของเราจะทำการรวบรวมข้อมูลนะครับเหมือนเดิมหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพจและ YouTube พระเครื่อง3มิติของเราเพื่อให้ถึง 200,000 Subscribe ด้วยนะครับนะวันนี้ผมแอดมินแบงค์ต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ